ก็สนใจก็เลยมาฟังเมื่อวันที่3พฤษภา ที่ผ่านมาเนี่ย
ปี51เนี่ยนะ
51นะครับ
อ๋อแปลว่าเพิ่งเจอสิโอ้โหทรมานหลายปีนะ
ก็เพิ่งเจอกับโอ้โหนานลำบากมากเลย
ลำบากมากเมียก็หนี
ครับ คือเป็นตุ่มหมดแล้วครับผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไตเริ่มไม่ดีแล้ว
ไตจะเริ่มวายละ
ครับผม
เรียกว่าเป็นไตวายขั้น2แล้วสิ
ครับผม คือตับก็ชื้น
ฮะ
หมอที่ตรวจประจำนะบอกลุงเนี่ยตับเริ่มแย่แล้วนะแล้วก็ไตลุงก็ทำงานหนักเนี่ยจะน็อกวันไหนก็ให้ระวัง
นี่ผู้ใหญ่นี่ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจในการเป็นคนดีของหมอเลยนะเนี่ยเพราะผมเป็นเบาหวานนะแต่ผมไม่เคยถึงขั้นอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าเลยนะ
ครับ ครับผม
ผมยังกินไอติมได้นะผมยังกินข้าวเหนียวทุเรียนได้นะเพราะว่าหนึ่งผมออกกำลังกาย
ครับครับ ครับผม
สองผมจะกินโดยการที่ผมเจาะเลือดทุกวัน
อ๋อ
วันไหนมันสูงผมก็เป็นคนดีดี
ครับ
วันไหนมันลงไป98ซื้อทุเรียนซิ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่เคยทรุดโทรมนะคือพูดง่ายๆเป็นคนที่เป็นเบาหวานที่ไม่เคยเจอปัญหาทรุดโทรมไม่ฉีดอินซูลินอะไรต่างๆแต่ตอนที่เป็นตอนแรกที่ยังไม่เริ่มรักษาเนี่ยผมเป็นอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าคือซึมง่วงนอนอยากจะนอนอย่างเดียวปวดหัวง่าย
อ่า ครับ
แต่พอหลังค้นพบแล้วเจอแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเป็นเพื่อนกับผู้ใหญ่แล้วนะเพราะอาจารย์พิเชษก็ให้ผมไป
ครับครับ ครับผมอืม
แล้วคุณอาจารย์พิเชษก็บอกผมว่ายาที่ผมกินอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆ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 ลดไป
ครับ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 
อย่างนี้ไงนะฮะแล้วงั้นต้องไปถามอาจารย์พิเชษ อาจารย์ครับสิ่งที่เป็นตัวช่วย นะฮะที่ผู้ใหญ่เขาเจอเนี่ยมันไปทำอะไรกับผู้ใหญ่จึงทำให้เรื่องราวผู้ใหญ่ที่ผมดูแล้วน่ากลัวมากเลยเพราะผมเป็นเบาหวานนะแต่ผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ผมต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ไม่ให้มันถึงเนี่ยนะ
ครับอาจารย์จะไม่ถึงครับ
มันไปช่วยอะไร
ก่อนอื่นผมอยากจะเรียนอาจารย์และก็ท่านผู้ชมนะครับว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะนักวิจัยเนี่ย
ฮะ ฮะ
พวกเราก็มีความสุขมากนะครับ
ฮะ
ที่มีส่วนช่วยให้สุขภาพ ของคนที่เรารู้จักเนี่ยคนที่เรารักเนี่ย
ฮะ นี่อาจารย์บอกผมว่าอีกหน่อยผมจะลดยาได้เดี๋ยวผมขอบคุณอาจารย์มากเลย
ครับ ครับแน่นอนฮะอาจารย์
ฮะ
แน่นอนบิมที่บอกอาจารย์ว่าบิมร้อยเนี่ยมันถึงแน่ๆอาจารย์
ดีจังเลยโลกนี้ยังน่าพิรม
คือเราก็มีความสุขนะครับว่างานวิจัยของเราเนี่ย
ฮะ
ที่เรา พร่ำทำกันมาเป็นเวลา31ปีเนี่ยนะในที่สุดก็มีโอกาสได้ช่วยคนจริงๆแล้วไม่เพียงแต่ช่วยคนในประเทศไทย
ฮะ ฮะ
ในทุกๆปัญหา
ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์จากกลุ่มบิมทีมเนี่ยออกนอกประเทศไปแล้ว
ครับ ครับ ผมเมื่อกี้เราพูดถึงยาแต่ผมอยากเรียนว่า ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยานะครับ
โอ้นี่ผมย้ำต่อ
มันคือปฏิบัติตามนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของเบาหวานของคนทั่วๆไปโดยเฉพาะกรณีของผู้ใหญ่เนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นประเภทที่1นะมั้งนะฮะประเภทที่1หรือประเภทที่2ก็ดีนี่แหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของอินซูลิน
ครับ
ฮะ
ที่พร่องไปอาจจะมีน้อยไป เนื่องจาก ตับอ่อน
อ่า
ทำงานผิดปกติเบต้าเซลล์ไม่ช่วยหลั่งอินซูลินเท่าที่ควร หรือมิฉะนั้นแล้วอินซูลินที่หลั่งมาแล้วไม่ได้ทำหน้าที่ต่อไปในลักษณะที่ควรที่จะทำ สิ่งที่เราให้ ผู้บริโภคได้ใช้ก็เพียงเข้าไปปรับระดับภูมิคุ้มกันนะฮะในร่างกาย
อ่า
แล้วก็ทำให้อาการซึ่งเกิดขึ้นในกรณีที่ทำให้อินซูลินเนี่ยมันบกพร่องไปเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติ
ภาวะสมดุล
ครับผมอยากจะเรียนว่าเราได้มีการวัดในห้องปฏิบัติการชัดเจน เราไม่เพียงแต่คิดเฉยๆนะครับ เมื่อเราคิดว่ามันเป็นเช่นนี้แล้วเราก็เข้าไปในห้องแลบนะครับ แล้วก็มีการวัดอย่างจริง ๆ ตรวจเม็ดเลือดขาว แล้วก็ทุกอย่างก็ยืนยันว่ามันสามารถที่จะไปช่วยลดอาการแพ้ภูมิตัวเองในร่างกาย
อืม
แล้วก็แพ้ภูมิตัวเองนี่แหละคือเป็นต้นเหตุของเบาหวาน
อืม
ขั้นที่1นะครับในขณะเดียวกันก็ไปช่วยให้มีการใช้อินซูลินให้ดีขึ้นครับ
ฮะ ฮะ
มันก็ง่ายๆครับ ของพวกเราก็ไม่ได้เก่งฉกาจฉกรรจ์แค่ไหน
อืม
เพียงแต่ว่าเราคิดกันเป็นทีม
<laughs>
แล้วก็คิดมาตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีนะในที่สุดเราก็ได้สิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ
ผู้ใหญ่เป็นชนิดประเภทที่พอกินแล้วน้ำตาลขึ้นหรือว่าเป็นประเภทน้ำตาลสูงในตอนเช้า
น้ำตาลสูง
นะฮะคือมันมีประเภทอันหนึ่งเนี่ยก็คือน้ำตาลสูงตอนเช้าที่เราเรียก fast blood เนี่ยนะฮะ
ครับผม
แต่พอตอนที่เราทำงานไปอะไรต่างๆเนี่ยกลางวันไปวัดเนี่ยมันจะไม่สูง ก็อีกประเภทหนึ่งกินอะไรเข้าไปไม่ได้เลยสูงกินอะไรไม่ได้สูง
เนี่ยผมเป็นประเภท
เป็นแบบอันหลังใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันหลังนี่อันตรายกว่า
ทีนี้ผู้ใหญ่ฮะผมอยากจะเรียนให้ทราบว่ามันส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นเนื่องจากกรรมพันธุ์นะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามันอาจจะไม่แสดงกับพี่กับน้อง มันจะไปแสดงออกในทางอื่นว่ามันต้นเหตุเดียวกันทั้งนั้นนะครับ
ครับครับครับผม
แต่ว่าที่ผู้ใหญ่มาอยู่ๆก็เป็นเบาหวานมันจะมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นในช่วงก่อนเป็นเบาหวานในที่สุดก็ทำให้เกิด
ก็ถ้าพูดถึงกระตุ้นและถ้าเป็นแนวความคิดรายการเราก็ต้องแปลว่ามันเป็นเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกัน
ผิดปกติ ครับ
บางทีมันก็มากไปบางทีมันก็น้อยไป
ครับ
ได้ข่าวว่าหลังจากพอเข้าโครงการนี้แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ไปทำในสิ่งที่คนเป็นเบาหวานเขาไม่ทำกัน
ครับผม
คือไปยกของหนัก
ของหนักเกินไปเกิดอุบิเหตุก็เรียกว่าหมอบอกว่าประสาทดับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น ประสาทดับ ฟังแล้วน่ากลัวจังเลย
ผมก็เพิ่งได้ยินศัพท์นี้จากคุณหมอที่ดูแล ที่ปทุม
แล้วมันดับไปนานไหม
คือ นอนนะนอนกลางคืนก็หลังจากยกของไปแล้วก็อาบน้ำท่าขึ้นนอนก็มีการปวดตรงนี้หน่อยๆนะครับตรงท้ายทอย
ฮะ ฮะ
แล้วก็จากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
พอตื่นขึ้นมาช่วงเช้าประมาณตี 4ดูทีวีไม่เห็นพอไม่เห็นภาพเลยแล้วตาพร่าพลางแล้วเสียงก็ไม่ได้ยิน
ฮะ ตาพร่าพราง อืม
เสียงไม่ได้ยินเลย
นี่ทั้งหูทั้งตาจะไปหมดพร้อมกันนะ
ครับผม
ตั้งแต่แล้วเราเคยได้ยินเบาหวานขึ้นตาแต่เบาหวานออกหูนี่ไม่เคยได้รู้เรื่องนะ
ครับ ก็เลยไปพบคุณหมอหมอก็เลยส่งจาก อำเภอไป จังหวัด
อ่า
หมอบอกว่าคุณลุงรู้ไหมว่าเป็นอะไร
อ่า
บอกไม่ทราบ
อืม
เขาบอกว่าลุง ประสาทดับ
ประสาทดับคำนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
ครับผมก็บอกเอาแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะความประสาทดับเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่ปลายหู
เออ อืม
ของคุณลุงเนี่ย
อ่า
เสื่อม
อ่า
หมอไม่แน่ใจอนาคตของลุงจะเป็นอะไรบ้าง
อ่า
ผมก็ตอนนั้นมันคล้ายๆว่าอุบัติเหตุง่ายๆผมไม่เชื่อ
โอ้ใจไม่ดีเนาะใครเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่เชื่ออืม
เขาก็กำลังเรายังดีอยู่
อ๋อนี่กำลังใจกำลังใจอ่า
กำลังเรายังดีอยู่ไม่เชื่อ หลังจากหมอก็ให้ยาบำรุงประสาทมาตามกลไกของหมอนะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ผมจะปฏิบัติตัวอย่างไรหรือตามหมอ
อ่า
หมอบอกว่าลุงอยู่ห่างแสงห่างเสียงดังๆก็
อ่าอ่า
ให้ระวังตัวอย่าให้เป็นอะไร
อ่า
คุมเข้มหน่อย
อ่า
ผมก็คอยระวัง
อ่า
ครับ หลังจากนั้นผมก็กลับมาบ้านอาการไม่น่าเชื่ออาจารย์
อ่า
ประสาทดับนี่ออกฤทธิ์เลย
อ่า
ผมสะอึก3 วันซ้อน
โอ้อย่างเงี้ยนะฮะอ่าฮะ
ครับผมสะอึกบึกบึกไง
นี่ก็แปลว่าความสมดุลของประสาทนั่นเลย
ครับผมเริ่มออกฤทธิ์แล้วก็ถ่าย
อ่า อ่า
แล้วอาเจียน
อ่า
แล้วก็นอนไม่หลับตลอด
อ่า
3 อาทิตย์
แล้วหายแล้ว
กับหลังจากได้กินสาร GM1 นี่ผมมีของดีอยู่
อ่า อ่า
ผมไม่กลัว
อืม
กำลังใจเราดีมีของดี
หมอเขารู้สึกแปลกใจไหม
แปลกใจที่พอผมไปเอ้าคุณลุงมายังไงหมอจะนัด7
<laughs>
วันครั้งหนึ่ง7 วันครั้งเขาให้ยามาพอดีพอดีพอหมดยาก็ไปเอา
ฮะฮะฮะ ฮะ
ก็นึกว่าไม่มาแล้ว
นึกไปมาแล้วลุงมาได้ด้วยเหรอเอ้าก็มาที่เราก็บอกในหมอนัดนี่ไม่ใช่ก็บอก
เออ อ้าว อืม เขานึกว่าเราจะไปแล้ว
<laughs> ปกติจะดีขึ้นก็
นิดเดียว อ่า
50ยังเก่งก็ 50%
อ่าอ่าอ่า
นะครับ อันนี้พอตรวจเช็คแล้ว
เอาละ
ตอนนี้ดี 100%
ครับ ครับ